หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่7มนุษย์หิมพานต์ตอนสู่สระกระสินธุ เบื้องหลังผู้ครองนครสุวรรณคีรีออกไปชายคนหนึ่งยืนระวังตรงคอยอยู่ในเงามืดของฟากประตูห้อง สงบเงียบและนิ่งประหนึ่งตุ๊กตาหินหรือรูปปั้น ข้าพเจ้าสังเกตเห็นการแต่งกายว่าเขาไม่ใช่ทหารหรือสาวกในนิกายไตรภูมิ เพราะนุ่งห่มด้วยหนังสัตว์ตัดสั้น เหมือนเสื้อกั๊กติดกับผ้าเตี่ยว และอาวุธอย่างเดียวของเขาก็คือหอกใหญ่เท่านั้น นโรปา คงสังเกตเห็นความสนใจของข้าพเจ้าเหมือนกันเพราะหันไปหาชายคนนั้นพลางก็บอกว่านั่นคือตรีศูลชาวภูไทยพรานใหญ่ของสุวรรณคีรีตรีศูลเข้าใจภาษาของท่านและชำนาญภูมิประเทศในแคว้นสุวรรณคีรีอย่างไม่มีตัวจับแต่นี้ไปเขาจะรับคำสั่งจากท่านต่อจากเราถ้าท่านพร้อมจะออกกันได้แต่เช้าอย่างนี้บางทีไม่ทันถึงเย็นก็อาจจะพบไอ้เคลากับมนุษย์หิมพานต์พวกเราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางได้ทันทีข้าพเจ้าว่า งั้นก็ดีละเชิญท่านได้ตรีศูลจะดูแลให้ความสะดวกแก่ท่านเอง ในเรื่องความปลอดภัยและอาหารตลอดการเดินทางครั้งนี้ถึงท่านจะไม่มีปืนผาหน้าไม้ไปก็ได้ข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ ข้อนั้นให้อยู่ในความรับผิดชอบของพวกเราดีกว่าเพราะอยู่ป่าเสียจนปืนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเราก็ว่าได้ นโรปาก็แล้วแต่ ติดตัวไปเถอะถ้าท่านต้องการมันติดตัวไปถ้าคิดว่าจะพาไอ้เคลาของท่านกับมนุษย์หิมพานต์กลับมาได้ นั่นเป็นประโยคสุดท้ายที่นโรปาเอ่ยกับเราต่อจากนั้นตรีศูลก็นำหน้าพาเราสามคนออกไปสู่ความหนาวเหน็บของอากาศที่เย็นยะเยือกอยู่ภายนอกทุกหนทุกแห่งปกคลุมไปด้วยหมอกขอบฟ้าทางทิศตะวันออกก็ยังมืดมิดแม้กระนั้นพรานใหญ่แห่งสุวรรณคีรีก็คงพาเราเดินดุ่มไปตามถนนที่เงียบเพราะยังไม่มีใครตื่นนอกจากสาวกนิกายของนโรปาซึ่ง ลุกขึ้นสวดมนต์แต่ตี 5และเสียงระฆังที่ดังกังวานมาเป็นระยะระยะจนกระทั่งถึงประตูเมืองด้านหลังตรีศูลเข้าไปเจรจากับทหารผู้เฝ้าอยู่หน่อยหนึ่งประตูนั้นก็เปิดออกแล้วเราก็ลงไปตามบันไดหินกว้างและใหญ่ทำนองเดียวกันกับบันไดที่ขึ้นทางหน้าเมืองชั่วโมงหนึ่งเต็มๆทางเท้าจากเชิงเขาพอเราผ่านไปช่องเขาซึ่งคดเขียวเหมือนเขาวงกตและยังมืดมิดไปด้วยหมอกโดยไม่ได้พูดจากันแต่ประการใดในแสงสลัวของมัน แต่ทาบกันกับท้องฟ้าเบื้องหลังซึ่งค่อยสว่างเข้าทุกขณะเราแลเห็นหมู่บ้านตั้งตะคุ่มอยู่ตามไหล่เขาสูงเป็นระยะระยะแล้วค่อยห่างเข้าทุกทีเมื่อยิ่งไกลจากสุวรรณคีรีออกไปในที่สุดเมื่อตกสายพร้อมกับแสงแดดลำแรกฉายลอด กลุ่มหมอกซึ่งเริ่มกระจายออกลงไปเป็นลำดับลงมาสู่พื้นดินตรีศูลก็ให้สัญญาณหยุดพักข้างแอ่งน้ำพุบนสันเนินแห่งหนึ่ง ปลดย่ามที่สะพายมาหยิบอาหารแจกจ่ายกันกินลักษณะของมันเหมือนเนื้ออบพร้อมกับกลิ่นเครื่องเทศและรสโอชาพอใช้ ตะเกิ้ลซึ่งตลอดเช้าวันนั้นเงียบไปอย่างผิดปกติเอ่ยขึ้นเป็นครั้งแรกว่า ถามนายสังกรณีตรีชวานั่นทีเถอะนายว่าจะต้องเดินเหมือนตามวัวตามควายหายใจหายคอไม่ทันไปอย่างนี้กันอีกสักกี่โยชน์และกินเวลาอีกสักกี่ชั่วโมงตรีศูลได้ยินเขาผินหน้าจากเนื้อที่กำลังแทะอยู่ในมือมามองดูกระเหรี่ยงชราแล้วก็ยักไหล่ตอบอย่างไม่รับผิดชอบต่อสิ่งใดในโลกว่า ถามนโรปา ตะเกิ้ลเลิกคิ้ว แกเป็นคนพาเรามาทำไมจะให้ไปถามเมืองทิศศึกใหม่ถามนโรปาเขาสั่งให้ข้าเดินเร็วเพราะระยะทางยังอีกไกลเราคิดหรือตรีศูลว่าเราจะได้พบซองปาคนของฉันกับมนุษย์หิมพานต์พวกนั้นก่อนเย็นวันนี้อย่างนโรปาว่าข้าพเจ้าถามนโรปาพูดอะไรเป็นนั่น ถ้านโรปาว่าท่านจะพบคนของท่านกับมนุษย์หิมพานต์ก่อนเย็นก็ต้องพบกันก่อนเย็นถามทำไม ฉันยังสงสัยเพราะเราเองติดตามกันมาเดือนกว่ายังไม่ใกล้กันเข้าไปได้อย่าสงสัยนโรปาไม่เคยพูดอะไรที่ไม่เป็นความจริงตรีศูลยืนยันต่อจากนั้นเขาก็หันไปแทะก้อนเนื้อต่อไปจนหมดล้างมือขวาย่ามสะพายแล้วก็ออกเดินทางต่อไปไม่พูดไม่จาอะไรทั้งนั้นเหมือนตั้งหน้าตั้งตาอยู่อย่างเดียวก็แต่จะให้ไปถึงจุดหมายทางที่นโรปาบอกไว้ว่าเราจะได้พบซองปาและมนุษย์หิมพานต์ การซักถามตำแหน่งแห่งที่ในภูมิประเทศที่แปลกและใหม่ ไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่เราผู้เป็นคนต่างถิ่นหนทางที่ดีและวิธีเดียวจึงอยู่ที่มอบความไว้วางใจให้แก่เขา หลายครั้งข้าพเจ้าพยายามชวนตรีศูนย์สนทนาถึงประวัติชีวิตของเขาชาวสุวรรณคีรีโดยทั่วไปและนโรปาโดยเฉพาะแต่ก็ไม่ได้ความรู้เพิ่มเติมอะไรมากนักนอกจากบิดาของเขาเป็นชาวภูไทยอพยพครอบครัวมาอยู่ในสุวรรณคีรีขณะที่ตรีศูนย์ยังเล็กอยู่และจำความไม่ได้เขามีเลือดชาวภูไทยแต่จิตใจเป็นชาวสุวรรณคีรีซึ่งทุกชีวิตดูเหมือนจะมอบให้แก่นโรปา เมื่อข้าพเจ้าถามถึงอายุอันแท้จริงของผู้ครองสุวรรณคีรีตรีศูนย์ซึ่งเป็นคนพูดน้อยก็ได้แต่ยักไหล่พึมพำว่าเท่าอายุของฟ้าและดินละกระมังท่านเพราะตรีศูนย์จำความได้นโรปาก็อยู่ที่นั่นถามพ่อก็บอกอย่างเดียวกันผู้เฒ่าผู้แก่ในสุวรรณคีรีก็พูดอย่างนี้ทั้งนั้น บางคนถึงกับว่านโรปาเกิดมาพร้อมสุวรรณคีรีก็มี ข้าพเจ้า แต่ตรีศูนย์รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับมนุษย์หิมพานต์เหล่านั้น ตรีศูนย์ไม่ค่อยรู้อะไรเหมือนกัน นอกจากพ่อเล่าให้ฟังว่านานมาแล้วมันหนีโรคระบาดจากทางเหนือลงมาเพ่นพ่านอยู่ในสุวรรณคีรีและนโรปามอบหน้าที่ให้มัน รักษาปากทางเข้าไปสู่บ่อเพชรมหาการ นั้นไว้ แต่มนุษย์พวกนี้อยู่ติดที่ยากเดี๋ยวก็จะท่องเที่ยวไปทางโน้นเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ทางนี้จนกระทั่งนโรปาเองก็อ่อนใจแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรกับมัน ขอฉันถามอีกข้อตรีศูนย์รู้อะไรเกี่ยวกับบ่อเพชรมหาการนั่น ข้าพเจ้าจ้องหน้าเขาอย่างสนใจความหวาดกลัวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของพรานใหญ่แห่งสุวรรณคีรีอย่างเห็นได้แจ้งชัดในตาของเขากระพริบถี่สีหน้าเปลี่ยนไปริมฝีปากก็ซีดลงเขากระอึกกระอักอยู่นาน จึงได้ตอบด้วยเสียงกระซิบกระซาบสั่นๆว่าอย่าไปพูดถึงมันบ่อเพชรมหาการนั่นถูกสาปชาวสุวรรณคีรีกลัวกันทั้งนั้นแต่ทำไมนโรปาจึงจะต้องไปหวงแหนมันในเมื่อความเป็นอยู่และชีวิตประจำวันของเขาไม่จำเป็นต้องการมันเลยนั่นเป็นปริศนาที่ไม่มีใครในสุวรรณคีรีเข้าใจเหมือนกันแต่พ่อเคยสงสัยว่าที่นั่นจะเป็นสุสานของคนรักที่นโรปาหวงแหนนักหนา ไม่มีใครรู้ว่าเป็นลูกหรือเมียซึ่งถึงแก่ความตายมาหลายร้อยปีแล้วและนับแต่จำความได้ตรีศูนย์ก็ดีพ่อของตรีศูนย์ก็ดีทวดก็ดีไม่มีใครเห็นนโรปามีคู่ครองอีกเลยหมายความว่าตามลัทธิหรือศาสนาไตรภูมิของนโรปานะบวชแล้วก็มีเมียได้หรือ ร้อยเอกเรืองขมวดคิ้วถาม บวชหรือไม่บวช จำเป็นต้องมีไม่งั้นถือว่าไม่เต็มคนตรีศูนย์ตอบตาเกิ้ลหัวเราะเบาๆลัทธิของเขาชอบกลดีตาเกิ้ลชักจะสนใจแต่ออกจะเป็นลัทธิที่กระเทือนใจนาย ต่อจากนั้นเราก็ไม่ได้สนทนาอะไรกันอีกเลยเพราะความสนใจในความสวยงามของภูมิประเทศที่เราผ่านและความทุรกันดารของทางเดินซึ่งประเดี๋ยวต้องปีนป่ายไต่ขึ้นสู่ที่สูงประเดี๋ยวตะเกียกตะกายลงไปสู่หุบลึกข้างล่างทำให้ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา กระทั่งตกบ่ายเราจึงขึ้นถึงเชิงเขาซึ่งแลเห็นยอดปกคลุมไปด้วยหิมะนับแต่อยู่สุวรรณคีรี ตรีศูลหยุดถอนใจยาว ชี้ให้ดูช่องเขาที่ปกคลุมไปด้วยป่าไม้ซึ่งเขียวชอุ่มและดาดาษไปด้วยดอกดวงสีต่างๆกันปรากฏอยู่ข้างหน้าแล้วก็บอกว่านั่นแหละท่านที่นโรปาฉีให้ตรีศูลดูในสระกสินธุก่อนพาท่านมาสระกสินธุร้อยเอกเรืองอุทานตรีศูลถูกทีเดียวสระกสินธุในวิหารไตรภูมิของสุวรรณคีรีตรีศูลและเห็นก็จำได้ว่าเป็นที่นี่นโรปารู้ดีว่าตรีศูลจะพาท่านมาถูกหน้าที่ตรีศูลหมดลงแล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของท่าน แต่ซองปากับมนุษย์หิมพานต์พวกนั้นล่ะข้าพเจ้าถาม ตรีศูล คงจะอยู่ที่หนึ่งที่ใดในภูมิประเทศแถวนี้กระมังนโรปาบอกท่านไว้อย่างไรข้าพเจ้านโรปาบอกไว้แต่ว่าตรีศูลจะพาพวกเรามาพบกับซองปากับมนุษย์หิมพานต์อย่างช้าก็เย็นวันนี้ พรานใหญ่แห่งสุวรรณคีรีเงยหน้าขึ้นมองดูบริเวณเทือกเขาโดยรอบและท้องฟ้าซึ่งขณะนั้นโปร่งเป็นสีน้ำเงินเข้มตลอดจนช่องเขาข้างหน้าเราอีกครั้งครั้นแล้วก็ถอนใจเฮ้ยไม่ผิดแน่ บริเวณนี้แหละตรีศูลเห็นในสระกสินธุช่องเขานี้แหละนโรปาบอกให้พาท่านมางั้นลองลงไปดูข้างล่างเถอะนายเพื่อไอ้ซองปาหรือยักษ์สียักษาจะทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้างตะเกิ้ลแนะแต่เมื่อถึงข้างล่างและตรวจดูตามทางด่านที่จะเข้าสู่ช่องเขานั้นอยู่นานเราก็ไม่พบร่องรอยหรือวี่แววอะไรซึ่งจะบอกว่าซองปาหรือมนุษย์หิมพานต์คนใดผ่านไปภายหลังที่ย้อนกลับขึ้นไปตรวจตามต้นทางตอนบนอีกครั้งสักครู่ตาเกิ้ลก็เดินสายหน้ากลับมาบ่นพึมพำว่ารอยหมีรอยเสือน่ะพอหาได้แต่ไม่มีรอยไอ้ซองปาหรือยักษายักษีเหล่านั้นเจ้าเมืองนโรปานั่นผิดเสียแล้วล่ะนายนโรปาไม่เคยทายอะไรพลาดตรีศูลค้านอย่างดุดุงั้นซองปากับมนุษย์หิมพานต์อยู่ที่ไหนข้าพเจ้ามองตาเขาเขม็งตรีศูลได้ฟังก็ยักไหล่ถามตรีศูลทำไม ถามนโรปาหน้าที่ตรีศูลหมดตรงนี้ต่อไปเป็นหน้าที่ของท่าน การซักไซ้พรานใหญ่แห่งสุวรรณคีรีต่อไปไม่ได้ความจริงแจ่มกระจ่างขึ้นเขายังคงยืนยันอยู่แต่ว่าภูมิประเทศที่เรายืนอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นภูมิประเทศที่ปรากฏในสระกสินธุซึ่งนโรปาชี้ให้เขาดูและเป็นภูมิประเทศที่เขาได้รับคำสั่งให้พาพวกเรามาส่วนจะพบซองปากับมนุษย์หิมพานต์หรือไม่ และจะพบกันเมื่อไหร่ตรงไหนเป็นเรื่องของเราเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยข้าพเจ้าเหลียวดูภูมิประเทศรอบๆกายอีกครั้งอย่างหนักใจในเวลานั้นพระอาทิตย์ลับไหลเขาสู่ทางทิศตะวันตกลงไปแล้ว ทิ้งแต่แสงสะท้อนของมันลงมาฉายจับอยู่ที่ยอดซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะของเขาลูกนั้น และสันเขาข้างเคียงสว่างไสวข้าพเจ้ารู้ดีว่าท่ามกลางภูมิประเทศเช่นนั้นเวลาค่ำเร็ว และอีกไม่ช้าแสงสว่างต่างๆก็จะลับตาไปแต่เราก็ยังไม่ได้วี่แววหรือละแคะระคายซองปากับมนุษย์หิมพานต์ตามนโรปาบอกไว้จนนิดเดียวอย่างไรก็ดีตราบใดที่แสงสว่างของเพลากลางวันยังคงอยู่เราก็พยายามหวังเข้าไว้ข้าพเจ้าเลือกเนินสูงอย่างหนึ่งซึ่งคุมช่องเขานั้นและตรวจดูจนแน่ใจว่ามันอยู่ใต้ทางลมพอที่จมูกอันดีแสนดีเพียงใดก็ตามของมนุษย์หิมพานต์จะไม่ได้กลิ่นเสียก่อนในระยะใกล้ครั้นแล้วเราทั้งสี่คนก็ลงนั่งซุ่มคอยเวลาล่วงไปแสงแดดที่ฉายจับอยู่ตามยอดไม้เหนือสันเขาและประกายพราวจากหิมะซึ่งปกคลุมอยู่บนยอดสูงสุดค่อยอันตรธานไปทุกคนเริ่มกระสับกระส่ายแต่ทั้งสีหน้าและกิริยาของตรีศูลยังคงบอกว่ามิได้คลายศรัทธาในวาจาของผู้ครองนครสุวรรณคีรีเลย ทุกคราวที่ข้าพเจ้ามองดูตาเขาอย่างเต็มไปด้วยปริศนาหรือร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลบนอะไรอุบอิบออกมาเขาก็มักจะพึมพำซ้ำๆซากๆอยู่แต่ว่านโรปาพูดอะไรเป็นนั่นถ้านโรปาบอกว่าท่านจะพบคนของท่านกับมนุษย์หิมพานต์ก่อนเย็นก็ต้องพบก่อนเย็นแต่แกไม่เห็นหรือว่าอีกไม่ช้าก็จะหมดแสงแดดแล้วตาเกิ้ลอุทธรแดดที่นี่หมดก่อนเย็นคอยต่อไปตรีศูลตอบสั้นๆตาเกิ้ลถอนใจ เฮ้ยคอยน่ะมันคอยกันได้หรอกนายสังกรณีตีชวาดแต่ถ้าถึงค้างคืนตาเกิ้ลเห็นจะตัวแข็งโดหนาวตายว่าแต่มันกลิ่นอะไร กะเหรี่ยงชราหยุดพูดอย่างกระทันหันในพริบตานั้นบรรยากาศรอบกายเราเปลี่ยนไปเป็นเคร่งเครียดเหมือนบรรจุด้วยกระแสไฟฟ้าเมื่อเห็นตาเกิ้ลเชิดจมูกส่ายไปมาในอากาศในตาของแกก็เป็นประกายคล้ายๆกลิ่นของมันกะเหรี่ยงชราพึมพำอะไรกันตาเกิ้ล ร้อยเอกเรืองสงสัยยักษ์สียักษาตาพองสินายทหารเรืองแต่ดูๆไปก็ทะแม่งทะแม่งชอบกลเหมือนจะไม่ได้กลิ่นจันกระเพาะกับดอกคัดเขาแต่ทำไมปนกับกลิ่นนั่นกลิ่นอะไรของแกตะเกิลข้าพเจ้าหันไปซักยากำลังนายพลสินายเป็นคำตอบอ้าวหายไปเสียแล้วแกชะเง้อคอหันไปดูทางไหล่เขาอันเป็นทิศที่ลมพัดมาข้าพเจ้าและทุกคนแลตามแต่ก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากป่าไม้ซึ่งคลึ้มลงทุกขณะทาบอยู่กับท้องฟ้าสีเทาเบื้องหลังกำลังที่เราจับตาดูอยู่ทางทิศนั้นเองหินก้อนหนึ่งก็กลิ้งลงมาตามไหล่เขาข้างหลังพร้อมกับเสียงหัวเราะดังๆซึ่งทำให้เราหันกลับอย่างกระทันหันและกระโดดลุกขึ้นยืนทุกคนตาเกิ้ลเอื้อมมือมาจับแขนข้าพเจ้าโดยเร็วกระซิบด้วยเสียงร้อนรนว่าไอ้สองปาเงียบๆไว้ก่อนข้าพเจ้ากระซิบฉันอยากรู้ว่ามนุษย์หิมพานต์มาด้วยหรือไม่ตรีศูนย์เห็นไหมล่ะนโรปาพูดอะไรเป็นนั่นท่านได้พบคนของท่านก่อนพระอาทิตย์จะตกดินแต่เรื่องมันไม่สิ้นสุดลงง่ายๆเพียงแค่นั้นข้าพเจ้าอาจจะได้ยินเสียงซองปาแต่ก็ยังมองไม่เห็นตัวแกและมนุษย์หิมพานต์เพราะฉะนั้นการร้องเรียกออกไปอาจจะทำให้มันตกใจพาซองปาหนีเตลิดไปจนหมดโอกาสที่จะพบปะและพูดจาอะไรกันอีกก็ได้ด้วยเหตุนี้จึงกำชับให้ทุกคนสงบปากคำคอยทีอยู่สายตาก็สอดส่ายดูทางทิศที่เสียงนั้นดังมาแต่ป่าไม้ที่ปกคลุมเชิงเขาตอนนั้นอยู่และอากาศที่สลัวรางเพราะแสงสว่างกลางวันกำลังอันตรธานไปทำให้เราไม่สามารถจะมองเห็นอะไรได้อย่างดีที่สุดที่จะวินิจฉัยทิศทางเดินของซองป่าก็เพียงแต่เสียงหัวเราะของแกและเสียงพึมพำเหมือนกำลังพูดอยู่กับใครเท่านั้น จนกระทั่งผ่านซ้ายมือเราไปในระยะไม่เกิน109ลงไปสู่ช่องเขาข้างล่างข้าพเจ้าจึงพอจะจับใจความได้ชัดขึ้น ใกล้เข้าไปทุกทีอีอ้วใกล้เข้าไป อีกไม่ช้าไม่นานก็จะถึงที่นั่นเอ็งกับข้าจะไม่ต้องพลัดพรากจากกันต่อไปต้องการลูกปัดกี่เกวียนข้าจะซื้อให้เอ็งใส่ต้องการหมูกี่ตัวข้าจะซื้อให้เอ็งเลี้ยง ตะก้อนกระซิบว่าไอ้เวรนั่นมันพูดถึงอะไรของมันน่ะนายข้าพเจ้าบ่อเพชรที่นโรปาหวงนักหวงหนาไม่ให้ใครย่างกลายเข้าไปนั่นละกระมังงั้นก็กรรมของมันนึกว่าอยากจะรวยไปทำไมกลับจะเอาไปประเคนให้อีผีดิบกลิ่นเหมือนแร้งนั่น เงียบๆเถอะตาเกิ้ล แล้วก็ตามฉันมาข้าพเจ้ากระซิบบอกข้าพเจ้าออกจากที่ซ่อนค่อยย่องลงไปตามเนินเขาทางทิศที่เสียงซองปาดังมาอย่างเต็มไปด้วยความระมัดระวังตลอดเวลาในพรานใหญ่แห่งบ้านเมืองทุนยังคงหัวเราะพลางพึมพำอยู่ไม่ขาดระยะชั่วชีวิตข้ารอคอยขณะนี้มานานนักหนาอีอ้วดีใจไหมวะที่ผัวคนดีของเองจะได้เป็นใหญ่กว่าบรรดาพวกลัวเลวๆทั้งหลายกลับไปถึงบ้านเมื่อไรข้าจะสร้างศาลให้เองอยู่อีกสัก10 หลังซื้อเกวียนให้ดูเล่นสัก10 เล่มนอนร้องละครให้สบายใจไอ้โกหกตาเกิ้ลสบถอยู่ในลำคอเบาๆรวยเป็นเศรษฐีเพชรขึ้นมาเมื่อไรมันก็จะมียายอีกสัก10 คนนะไม่ว่าข้าพเจ้ายังคงย่องต่อไปอย่างระมัดระวังและคะเนจากเสียงซองป่าว่าห่างจากแกไม่ถึง59และแลเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ในช่องเขาข้างหน้าก็พอดีใครคนหนึ่งซึ่งอยู่ข้างหลังข้าพเจ้าเหยียบหินก้อนหนึ่งหลุดจากที่กลิ้งลงไปข้างล่างเสียงพึมพำของซองปาหยุดชะงักพร้อมๆกับเสียงคำรามของมนุษย์หิมพานต์ขณะนั้นเองข้าพเจ้าก็ร้องเรียกแกลงไปซองปา ใครเสียงซองปาบอกความตกใจฉันเองจำไม่ได้หรือศักดิ์สุริยัน กับพวกเราร้อยเอกเรืองแล้วก็ตาเกิ้ล เงียบกันไปนานเสียงมนุษย์หิมพานต์เหล่านั้นคำรามไม่ขาดระยะจนกระทั่งได้ยินเสียงดุจากซองป่ามันจึงเงียบไปตลอดเวลาข้าพเจ้าค่อยขยับใกล้เข้าไปทุกขณะความมืดที่ปกคลุมลงมาในช่องเขาทำให้เราไม่สามารถจะมองเห็นตัวกันได้ แต่เสียงความเคลื่อนไหวซึ่งได้ยินชัดในภูมิประเทศที่สงัดและอากาศในที่สูงเช่นนั้นบอกเราอยู่ตลอดเวลาว่าซองป่าไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่คงออกเดินเรื่อยไปในความเงียบนั้นข้าพเจ้าร้องเรียกแกอีกครั้งว่า ซองป่าแกไม่ดีใจหรอกหรือที่พวกเราตามมาทันตาม มาทำไมนายพรานใหญ่แห่งเมืองทุนกลับย้อนถามเยาะๆอ้าวก็เพราะความเป็นห่วงว่าแกจะเป็นอันตรายนะสิข้าพเจ้าว่า เราตามมาก็เพื่อช่วยแกจากมนุษย์หิมพานต์และรับตัวกลับไป เสียงหัวเราะด้วยความขบขันดังลั่นไปในช่องเขานั่นและหัวเราะอยู่นาน <laughs> อันตราย รับกลับไปจากลูกชายกับลูกสาวของซองปา <laughs> พากันกลับไปเสียดีกว่าซองปากำลังจะไปสบายไอ้เวรนั่นอ่อยเหยื่ออีท่าไรเอายักษ์สียักษ์สาเป็นลูกสาวลูกชายไปหมดแล้วตะเกิ้ลว่าซองปาอย่าเพิ่งหนีไปไหนแกจะต้องกลับไปกับเราข้าพเจ้าร้องเรียกแกอีกกลับไปทำไมอ้าวก็ไปหาลูกเมียของแกที่เมืองทุนสิ พวกที่โน่นเขาก็คงจะกำลังคอยแกอยู่ด้วยความเป็นห่วงเสียงหัวเราะเยาะเย้ยและขบขันดังลั่นขึ้นอีกครั้งครั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นพึมพำ <laughs> เอ็งฟังดูสิว่าอีอ้วนายจะให้ข้ากลับไปหาพวกกะเรวราบที่โน่นในเมื่อข้ามีเอ็งอยู่ด้วยทั้งคนพากันกลับไปดีกว่านายซองปากำลังจะไปสบายอย่าตามซองปามาฟังฉันก่อนซองปาข้าพเจ้าร้องอย่าเดินทางต่อไปแกจะล่วงล้ำเข้าไปในบริเวณบ่อเพชรนั่นไม่ได้เจ้าของเขาห้ามไว้เชื่อฉันกลับไปด้วยกันเถอะเจ้าของห้ามไว้นายพรานใหญ่ชาวลัวทวนคำกลับไปด้วยกัน <laughs> อย่าให้ซองปาขันตายนายต้องการมันเป็นกรรมสิทธิ์แต่คนเดียวเท่านั้นเองซองปารู้ดีไม่มีใครหลอกซองปาได้ซองปาไม่ใช่คนโง่กลับไปอย่าตามซองปามาเชื่อนายดีกว่าไอ้ซองปา เจ้าของเขาสาปแช่งไว้เอ็งเป็นอะไรนายจะเสียใจตะเกิ้ลว่าซองปาหัวเราะอย่างขบขัน <laughs> ฟังอีตากะเรียงเจ้าเล่ห์เพทุบายนั่นสิอีอ้ว พูดยังกะข้าเป็นเด็กอมมือกลับไปทุกคนอย่าตามข้ามา กลับไปกลับไปข้าพเจ้าซองปาอย่าเข้าไปในช่องเขานั้นนโรปาผู้ครองนครสุวรรณคีรีให้คำมั่นสัญญากับฉันว่าขอให้แกกลับไปต้องการอะไรจะให้ทุกอย่างเขาสัญญากับนายไม่ใช่กับซองปาบ่อเพชรนั่นเป็นของสาธารณะมาแต่โบรมโบราณซองปารู้ใครจะหวงห้ามไว้ได้กลับไปเสียดีกว่านายก่อนที่จะขัดใจกันซองปาฉันกลับไปอย่าตามซองปามาพร้อมด้วยเสียงหัวเราะเหมือนคนบ้าข้าพเจ้าได้ยินเสียงฝีเท้าของแกและมนุษย์หิมพานต์เหล่านั้นดังฝ่าความมืดห่างไกลออกไปจากช่องเขาเราได้แต่ยืนตะลึงอยู่กับที่จนกระทั่งเสียงเหล่านั้นอันตรธานไปในความเงียบสงัด และอากาศที่เย็นจัดลงทุกทีของราตรีที่ปกคลุมลงมาอย่างรวดเร็ว